ตอนนี้เนี่ยเราผ่านหน้าห้างโฮมโปรที่จังหวัด Rayong นะครับแล้วก็กำลัง test ทีวีดิจิตอลกันอยู่นะครับ ทีวีดิจิตอลจาก ZView ตอนนี้เนี่ยเราก็ผ่านเข้ามานะครับบริเวณด้านหน้าโฮมโปร นะครับก็ถือว่าสัญญาณอย่างดีนะครับมาฟังเสียงกัน นะครับเรา test กันที่ช่อง Now เห็นไหมฮะ ผ่านได้ดีนะครับ แต่จากนั้นเนี่ยเราตอนนี้เราพื้นที่ต่อไปนะครับที่เราวิ่งมาเรื่อยๆเนี่ย นะครับก็เป็นที่หน้าห้าง แหลมทองนะครับ ตอนนี้ภาพก็ยังคงนิ่งนะครับไม่มีเสียงสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ สุดยอด ขณะนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าห้างแหลมทองนะครับสำหรับบริเวณหน้าห้างแหลมทองเนี่ยนะครับก็จะเป็นบริเวณที่บางคนก็บอกว่ามีตึกบังนะครับทางด้านซ้ายมือที่เป็นห้างใหญ่ นะครับหรือขวามือนะครับ ด้านนี้นะครับก็คิดว่าเป็นเมืองที่อาจจะการจราจร เป็นชุมชนแล้วนะครับอาจจะมีปัญหานะครับผมก็จะมา test tuner ดิจิตอลนะครับกับที่หน้าห้าง นะครับแล้วก็กำลังวิ่งนะครับนี่ก็คือห้างแหลมทองนะครับมาดู tuner ดิจิตอลกันครับ tuner ดิจิตอลของไฮบริดทีวีดิจิตอลของ ZView เนี่ยยังคงรักษาสภาพความคมชัดนะครับได้อย่างถูกใจทีเดียวนะครับเห็นไหมครับน่าใช้มากๆครับ หน้าห้างเทสโก้โลตัส นะครับ เทสโก้โลตัสจังหวัด Rayong นะครับสำหรับทีวีดิจิตอลไฮบริดทีวีดิจิตอลจาก ZView นะครับก็ยังคงใช้ได้ดีนะครับ